เอาละครับคุณผู้ชมอยู่กับผมgarguntiaนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนการใช้โปรแกรม Creator Suite เพิ่มเติมนะครับ เรื่องSkybox เนี่ยมันปรับบางคนปรับแล้วมันมืดเนี่ยต้องปรับค่ายังไง แล้วก็ การ ใช้ตัวอื่นๆในโปรแกรมที่มันให้มาด้วยนะครับ ขั้นแรกเราก็เหมือนเดิมครับ เปิด L ขึ้นมาก่อน และทีนี้เราก็ไปที่ โปรแกรม Creator Suite ของเรานะครับ เอาไว้นี่ก่อน เดี๋ยวรอให้ L เปิดเสร็จก่อนนะครับ เราไปที่บอร์ดการแข่งขัน เสร็จแล้วก็ แพ้เยอะจัง เสร็จแล้วสมมุติว่า เราเอาเกมนี้ก็แล้วกัน เรากดโหลดมาใช่ไหม ตามที่ผมเคยสอนไว้ แล้วก็กด play ไปนะครับ ทีนี้เราก็เปิด Creator Suite ขึ้นมานะครับ มันก็ขึ้นให้ Relaunch นะครับ ก็กด yes ไป ถ้ามันขึ้นอีกก็กด yes ไปครับ อ๋อ มันเปิดซ้อนกันขึ้นมา โอเค เอาละ stop ไว้ ทีนี้นะครับ เดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นโหมด first person อันนี้ Skybox นะครับ เนี่ย ถ้าสังเกตดู ถ้าเรากดเปลี่ยนนะครับ เป็น Cloudy Night มันก็จะเปลี่ยนให้ทันทีแบบนี้นะครับ สำหรับบางคนที่มันเป็นมืดๆข้างหลังเนี่ยให้คุณไปที่วิดีโอครับ แล้วก็เนี่ยกราฟิกให้ปรับเป็นที่ สูงสุดเลยนะครับ ปรับเป็นสูงสุดทั้งหมดเลย ปรับทุกอย่างเป็นสูงสุดไปเลย แล้วก็กดตกลง พอกดตกลงเสร็จเนี่ย ให้คุณกดออกจากเกมนะครับ แล้วก็restart เกมไปหนึ่งรอบ แล้วก็กลับเข้ามาใหม่ครับ คุณก็จะใช้Skybox ได้นะครับ อันนี้เป็น ตัวที่ Riot เซตค่าไว้นะครับ มันต้องเซตอย่างเงี้ย มันถึงจะทำได้ สำหรับโปรแกรม Creator Suite มันไปเซตเพิ่มเติมไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราต้อง เซตเป็นสูงสุดนะครับ เพื่อที่จะได้เห็นท้องฟ้าตามที่ Riot ตั้งไว้นะครับ เอาละทีนี้เราจะมาดูเรื่อง ตัว setting อื่นๆกันนะครับ โอเค ที่เนี่ยมันจะมี setting ตรง เราเคยใช้ตรงไหนไปแล้วเราตรงนี้เราดูไปแล้ว มันจะมี เอา depth of field ก่อนแล้วกัน depth of field นี่ก็คือ ตรงนี้ depth of field นี่ก็คือหน้าชัดหลังเบลอครับ สมมติเราเปิดไป ใช่ไหม ตอนนี้เราเปิดแล้วเนี่ยคุณจะเห็นว่า มันจะเบลอ มันจะเบลอตรงนี้ แล้วตรงนี้มันจะชัดกว่า เนี่ยถ้าคุณดูเห็นไหมตรงนี้จะเบลอตรงนี้จะชัด คือเราจะเลือกได้ว่าเราจะโฟกัสตรงไหนในคลิปของเรา เนี่ยดูนะครับ เนี่ย อันนี้จะชัดนะครับ แล้วประมาณช่วงตรงนี้จะเบลอ เราสามารถปรับได้นะครับ มาดูตรงนี้เนี่ยที่เราสามารถปรับ distance ถ้าสมมุติว่า เราเอาค่าน้อยประมาณตรงนี้ นะครับ เอาตรงกลางไว้ประมาณตรงนี้ นั่นหมายความว่ามันจะโฟกัสตัวที่อยู่ใกล้ครับ และตัวที่อยู่ไกลออกไปมันจะเบลอเนี่ย ถ้าเราดูเนี่ยเห็นไหมมันจะโฟกัสตรงนี้ ตัวนี้จะเบลอฮะ ตัวนี้จะเบลอ ก็จะทำให้เราได้ช็อตที่สวยขึ้นนะครับ เป็นแบบหน้าชัดหลังเบลออะไรเงี้ย และถ้าเราปรับแบบ ใช่ไหมครับ ข้างหน้าเราจะเบลอครับ ส่วนข้างหลังเราจะชัด มันจะเป็นการเปลี่ยนจุดโฟกัสอะไรเงี้ย ซึ่งเราก็ปรับได้หมดเลยนะครับ จะปรับตรงนี้ก็ได้ แต่ว่า จะปรับอันนี้ก็ได้ แต่ว่ามันจะงงครับ เราเล่นแค่ตรงนี้ก็พอฮะ มันก็ได้ภาพที่เราต้องการแล้ว ระหว่างว่าเราจะให้มันโฟกัสอยู่ระหว่างไหน ถ้าอยู่ตรงนี้ ถ้าเราเอามาสุดใช่ไหม มันก็คือเราจะโฟกัสตรงนี้ ส่วนตรงเนี้ยมันจะเบลอประมาณตรงนี้ กับเบลอประมาณตรงนี้ แล้วตรงนี้จะโฟกัส เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะอยู่มันตรงเนี้ยคือมันจะเพิ่มระยะระหว่างจุดที่เบลอกับจุดที่ไม่เบลอเพิ่มขึ้นอะไรอย่างเงี้ย นะครับ ก็ลองปรับเล่นดู ลองปรับเล่นดู ทีนี้เดี๋ยวผมจะปิดก่อนนะ เดี๋ยวมันจะงง ทีนี้มาดูอันนี้เป็น Depth of Fog นะครับ Depth of Fog ก็คือการเพิ่มค่าหมอก ในเกม สมมุติเราเปิดนะ เรากดเปิด คุณจะสังเกตเห็นได้ว่าข้างหลังเดี๋ยวรอก่อนภาพมาแล้ว คุณจะสังเกตเห็นได้ว่าข้างหลังเนี่ยมันจะมืดนะครับ มันจะมืดเนี่ยไม่ใช่เพราะบั๊กหรืออะไรนะฮะ เราใส่หมอกไง หมอกมันหนาเกิน พอหมอกมันหนาเนี่ยเห็นไหมพอเราเข้าไปมันก็จะเริ่มเห็น เพื่อให้ถ่ายแบบช็อตแบบอาจจะเป็นแบบ ช็อต spooky น่ากลัวน่ากลัวหน่อยอะไรอย่างนี้ ซึ่งเราก็ปรับกับค่าหมอกได้นะครับ เพราะว่าหมอกมันค่อนข้างหนาเกินไป เนี่ย Depth Fog Intensity ก็คือความเข้มของหมอกนะฮะ เราจะอยู่ที่ประมาณ เอาสมมติเรา 0.2 แล้วกัน Enter อ่ะ เหมือนจะไม่เห็นนะฮะ เหมือนจะจางไป เดี๋ยว เอา ขึ้นมาสัก 0.5 นะครับ 0.5 เห็นไหมครับ มันจะเริ่ม ตรงนั้นมันจะเริ่มมืดละ ตรงนั้นจะเริ่มมืด เนี่ย เห็นไหมมันจะเริ่มมืดแล้ว ซึ่งอันนี้ไม่ใช่ค่าที่เราต้องการนะครับ เพราะว่าเราต้องการให้มันเป็น มีหมอกค่อยๆไล่มา แต่นี่มันจะเป็นแบบหมอกมันมืดตรงนู้นใช่ไหม แต่ตรงนี้มันสว่างเลย เราก็จะลองปรับดูนะครับ อาจจะปรับเป็นนี่ครับ Depth Fog Start กับ Depth Fog End นะครับ เป็นระยะนะครับว่าจะเริ่มหมอกตรงไหน แล้วก็หมอกจบตรงไหน สมมุติว่าเราเริ่มที่ประมาณ ใกล้ๆแล้วกัน 2,000 กับ 4,000 อันนี้ก็ลองดูก่อนนะฮะ คุณจะสังเกตเห็นได้ว่าเห็นไหมหมอกมันจะเข้ามาใกล้กว่าเดิมแล้ว มันจะมาอยู่ประมาณตรงนี้ จากแต่ก่อนตรงนี้สว่างใช่ไหม แล้วตรงนั้นมืด ตอนนี้มันจะเริ่มตรงนี้แล้ว มันจะเริ่มมืดที่ตรงนี้แล้ว ทีนี้เราเอา Depth Fog เข้ามาใกล้ๆเลยนะครับ ประมาณสัก 500 Start ที่ 500 เนี่ยฮะ ตัวนี้เห็นไหมมันจะมืดขึ้น มันจะค่อยๆไล่ขึ้นไป แล้วจริงๆ Depth Fog End เนี่ยเราเอาไกลๆเลยก็ได้ แบบเผื่อไว้ 8,000 เท่าเดิม แล้วอันนี้เอาลงมาสัก 100เดียว เดี๋ยว เอา 4,000 กัน เอา 4 เอาประมาณ 2,000 ดูสิ ถ้า Depth Fog End 2,000 เนี่ยฮะ จะได้ค่าที่เราต้องการแล้วนะฮะ คือมันจะค่อนข้าง เนี่ยฮะ คือมันจะค่อนข้างมืดขึ้น เพราะว่าเราเซต จุด start ไปที่ 100 ใช่ไหม จุด start มันจะเริ่มประมาณตรงเนี้ย คือ 100 แล้วมันจะจบที่ 2,000 2,000 ก็คือประมาณระยะตรงเนี้ย คือเริ่มหมอก คือหมอกจะหนาเต็มที่ที่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นก็คือ 100 ไล่ไปถึง 2,000 แล้วก็จะเป็น 2,000 ไปเรื่อยๆ 2,000 ไปเรื่อยๆ นะครับ เหมือนกับตอนเราใช้ Premiere เลยนะครับ จุดตรงนี้มืดปกติมืดเพราะว่าเป็น Fog of War นะฮะ เป็นหมอกมืดใน map ปกตินะครับ ทีนี้คุณก็จะ map มันก็จะค่อนข้างมืดแล้ว เห็นไหม ก็เป็นตอนกลางคืนได้แล้วนะครับ ค่าที่ผมใช้นะครับ ก็นี่เลยฮะ ค่านี้นะครับ 100 แล้วก็ 2,000 นะครับ ส่วน Fog Intensity ผมใช้ไปที่ 0.5 นะครับ จะได้ไม่หนาไป เราสามารถเปลี่ยนสีได้นะครับ สมมุติเราเอาสีแดง สมมุติเราจะทำเป็นแนว Blood Moon ใช่ไหม เราเอาสีแดงปั๊บ แล้วเราก็ใช้เป็น Blood Moon นะครับ ใช้ Blood Moon แล้วเราก็ไปดูในเกม มันก็จะเป็นสีแดงอย่างนี้นะ แดงแจ๋เลยด้วย เนี่ย เราปรับได้เหมือนกันนะครับ intensity อาจจะเอา intensity ไว้เท่าเดิม อาจจะเพิ่มตรงนี้เป็นประมาณระยะสัก 500 500 อันนี้เอาสัก 2,000 2,000 เท่าเดิม ตัวนี้ก็จะไม่มืด ตัวนี้ก็จะไม่แดงนะครับ แล้วตัวนี้ก็จะเริ่มแดง แล้วก็ถ้ามันแดงเกินไปนะครับ ก็ ปรับได้ครับ 0.2 มันก็จะแดงน้อยลงนะครับ แต่ว่ามันก็จะเนี่ยเห็นไหม ได้ feel ของ Blood Moon นะครับ แบบนี้ เป็นการปรับแต่งค่าให้สวยงามนะครับ ถ้ามันแดงแจ๋ไปก็เอาให้มันดำขึ้นก็ได้ ให้มันดำขึ้น กดโอเค อะไรแบบนี้นะครับ มันก็จะไม่ค่อยแดงมาก ทีนี้มาดูปิดนี้ไปก่อน ปิดไป ทีนี้มาดูค่านี้ครับ High Ground Fog นะครับ เป็นค่าหมอกที่ขึ้นมาจากพื้น เดี๋ยวลองเปิด กดเปิดนะครับ นี่ฮะ คุณจะสังเกตเห็นได้ว่าพื้นมันมืดนะครับ ตอนแรกพื้นสว่าง ตอนนี้พื้นมืดแล้ว เพราะว่าเราใช้หมอกตรงพื้นให้มันขึ้นมานะครับ แล้วก็สีดำใช่ไหม ถ้าสมมติเราเปลี่ยนเป็นสีฟ้าๆหน่อย กดโอเค สีฟ้านะครับ เห็นไหมฮะ มันจะเป็นหมอกสี เราอาจจะทำเป็นแนวแบบ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ ผีแนวแบบฮอลโลวีนอะไรเงี้ย มันจะมีหมอกขึ้นมาใช่ไหม ก็ทำได้นะครับ เป็นหมอกแบบนี้ นะครับ ก็ดูแบบ ดู ร้อนๆเงาๆแบบ spooky spooky หน่อย แบบนี้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนท้องฟ้านะครับ ให้เป็น Full Moon เดี๋ยว น่าจะเข้า นี่ฮะ Full Moon เห็นไหม นี่ครับ Full Moon เห็นไหมมันก็จะดูแบบ ดูแบบน่ากลัวเนิบๆทีนี้เราจะ ปิดไปนะครับ ปิดไป แล้วมาดูว่ามีค่าอื่นๆอีกไหมที่เราสามารถทำได้นะฮะ ทีนี้ มันจะมีนี่ครับ particle list คือผมจะอธิบายคร่าวๆก็คือ เป็นตัวที่บอก ตัว effect skill ต่างๆ สมมุติว่า ถ้าเราปิด ถ้าสมมติว่าเราปิดแบบเนี่ย Caitlyn Headshot Target Beam เนี่ย ถ้าเราปิดไปปั๊บเนี่ย ตอนเวลาเคทลีนใช้ ulti นะครับ มันจะไม่มีเส้น skill ของเคทลีนขึ้นมานะครับ เป็นตัวปิด particle skill ต่างๆ ว่าอันไหนไม่เอา คือบางทีมันรกเกินไปอย่างเงี้ย แล้วก็สามารถปิดได้นะครับ แต่ผมจะไม่ปิดนะครับ เพราะว่า ผมปล่อยไว้อย่างนั้นแหละ มันจะได้ไม่ยุ่งยากเกินไป นะครับ visibility ก็เคยบอกแล้วนะครับว่ามีอะไรบ้าง show UI อะไรเงี้ย ถ้าเรากดปิดใช่ไหมปั๊บ นะครับ มันก็จะ ปิดหน้า UI ทั้งหมดนะครับ เนี่ย แต่มันยังเห็น health bar อยู่ใช่ไหม เราก็ปิดตรงนี้ด้วยนะครับ Champion Health Bar Vortex นะครับ แล้วก็ Health Bar Health Bar นี่ปิดไว้ให้หมดเลย Fog of War ผมจะเปิดไว้นะครับ นี่ฮะ ก็ประมาณนี้ นะครับ เอาละครับ ในส่วนของตรงนี้เนี่ย ผมได้ทำการเซตค่า keyframe เอาไว้แล้วนะฮะ อย่างที่คุณเห็นนะครับ F5 F6 นะครับ ที่ผมเคยสอนไว้แล้วนะครับ เรื่องเซตค่า keyframe ทีนี้เราจะมา record กันนะครับ ในส่วนของเรื่องตัว recording นะครับ recording มันจะมีตรงนี้ ซึ่งผมไม่แนะนำให้ใช้ในนะครับ เพราะว่า มัน ผมใช้แล้วมันมีปัญหา มันมีโอกาสที่ใช้แล้วโปรแกรมมันจะค้างนะครับ แล้วค่า setting ที่คุณเซตมาทั้งหมดเนี่ยมันจะหายไปเลยนะครับ ซึ่งไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ วิธี record นะครับ ผมแนะนำให้ใช้โปรแกรม ที่คุณใช้อัดหน้าจอต่างๆ ที่คุณใช้ไม่ว่าจะเป็น OBS หรือว่า Action นะครับ เอามาอัดตัวในเกมได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้นี่ไม่แนะนำนะครับให้อัด ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปการสอนการใช้โปรแกรม Creator Suite ฉบับ Advanced ขึ้นมานิดนึงนะครับ ก็สำหรับใครที่สงสัยหรือว่าอยากรู้อะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์เอาไว้ได้ที่ใต้คลิปนะครับ เดี๋ยวอาจจะทำคลิปสอนเพิ่มอีกนะครับ แล้วก็ถ้ามีใครมีเกมแนะนำนะครับ ก็แนะนำมาได้นะครับ เพราะว่าอยากกลับมา cast เกมแล้วนะฮะ แต่ว่า ยังไม่รู้ว่าจะเล่นเกมอะไรดี ถ้างั้นวันนี้ก็ขอพอเท่านี้นะครับ ราตรีสวัสดิ์นะครับทุกคน Good night ครับ